ฮูฮูฮู เพี้ย เดรัจฉาน ฝ่าบาท ทรงตีเย่เอ๋อเถิดเพคะ เพราะเย่เอ๋อไม่อาจละทิ้งความรู้สึกที่มีต่อองค์ชายรองได้ เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีกหรือ จะทำให้พ่อขายหน้า เพี้ย เป็นเพราะท่านพ่อให้เย่เอ๋อแต่งงาน และท่านพ่อก็เป็นผู้ทำลายงานแต่งของเย่เอ๋อด้วยมือท่านเอง ไม่มีคำอธิบายเลยทำไมเล่าเจ้าคะ ท่านใจลำเอียงกับซูเซียวลำเอียงให้นาง เพี้ยหุบปาก ท่านพ่อลำเอียง ท่านพ่อลำเอียง ซูเซียวมีสิทธิ์อะไรเป็นพระชายา ทำไมข้าจะเป็นไม่ได้ เสนาบดีซู เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็พูดเถอะ จะจัดการเช่นไรขึ้นอยู่กับเจ้า ฝ่าบาทกระหม่อมสั่งสอนลูกสาวไม่ดี กระหม่อมหวังว่าฝ่าบาทจะทรงอนุญาตให้ลูกสาวคนโตของกระหม่อมถอนหมั้นเถิดพะยะค่ะ เสนาบดีซู ฮะ ท่านพ่อ หลายปีมานี้กระหม่อมล้มเหลวในการดูแลจวนของตนเอง ภรรยากระหม่อมนางจิตใจคับแคบ และไม่มีความอดทนต่อผู้อื่น จึงสั่งสอนให้เย่เอ๋อเป็นคนเช่นนี้ เสนาบดีซู เจ้าไตร่ตรองให้ดีเถิด ท่านพ่อ เย่เอ๋อผิดไปแล้ว เย่เอ๋อรู้ตัวแล้วว่าผิด ครั้งนี้ ท่านยกโทษให้เย่เอ๋อด้วยเถอะ นี่คือคำตอบจากที่กระหม่อมพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วพะยะค่ะ เช่นนั้นพวกเขาสองคน กระหม่อมขอร้องฝ่าบาท สมมติว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นพะยะค่ะ ท่านพ่อ เสนาบดีซู เย่เอ๋อ มอบร่างกายที่บริสุทธิ์ของนางให้ข้า ข้ายินดีที่จะรับผิดชอบนาง หากองค์ชายรองอยากรับผิดชอบเย่เอ๋อจริงๆ ก็อย่าต้องการร่างของเย่เอ๋อเลย ท่านพ่อ เรื่องก็เกิดขึ้นไปแล้ว ท่านพ่อให้เย่เอ๋อสมความปรารถนาเถิด เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมองค์ชายรองถึงถูกปลดออกจากตำแหน่งสู่อ๋อง เพราะเขามีเจตนาไม่ดีต่อเซียวเอ๋อน้องสาวของเจ้า เป็นไปไม่ได้ องค์ชายรองพูดอะไรหน่อยสิ ฮะจบแล้ว มันจบแล้ว